สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมบอสพัชระ Sales Executive จาก B Autohaus ครับ
ผมแบงค์ธีรวัฒน์นะครับ เป็น Product Expert อยู่ที่โชว์รูม B Autohaus ครับผม
และวันนี้เราสองคนก็อยู่กับ Porsche All New Panamera Facelift 2021 ครับผม รถสปอร์ตซาลูนจาก Porsche ที่ขับสนุกนั่งสบาย และในการ Facelift ครั้งนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างครับคุณแบงค์ครับ
ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆ ในเรื่องของกันชนหน้านะครับ ดีไซน์กันชนหน้าเนี่ยถอดแบบมาจากตัว Sport Design ก่อน Facelift นะครับ จุดที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของพวงมาลัยนะครับ ที่ถอดแบบมาจาก Porsche 911 รหัสตัวถัง 992 นะครับ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นไฟท้ายที่ลาดยาวแบบไร้รอยต่อนะครับ จุดสุดท้ายเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ คือแบตเตอรี่ไฮบริดที่เพิ่มความจุขึ้นจาก 14 กิโลวัตต์เป็น 17 กิโลวัตต์อาวนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับตัวรถมีประมาณนี้เลยครับ ส่วนออปชันต่างๆของตัวรถคันนี้นะครับ Panamera คันนี้ผมจะให้บอสนะครับ Sales Executive แนะนำออปชันจุดต่างๆของคันนี้กันเลยครับ
แล้วเราก็มาเริ่มกันที่ไฟหน้าของ Panamera คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบ Matrix LED ตัวท็อปนะครับ มาพร้อมกับระบบ PDLS Plus ไฟหน้าส่องสว่างอัจฉริยะจาก Porsche นะครับ ถัดมานะครับจะเห็นกับแม็กขนาด 21 นิ้ว ลาย 911 Turbo Design พร้อมกับพอร์ตเบรกสีเขียวสีเดียวกับโลโก้ e-hybrid นะครับผม และต่อไปเราจะมาดูกันที่ด้านหลังของรถนะครับ ต่อไปเรามาต่อกันที่ไฟท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟท้ายที่ถูกปรับโฉมแล้วเนี่ยมีความต่อเนื่องยิ่งขึ้น แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche อยู่นะครับ ส่วนด้านล่างคันนี้มาพร้อมกับออปชั่น Sport Exhaust System นะครับ พร้อมกับปลายท่อลมดำเพิ่มความดุดันสปอร์ตและความเร้าใจในการขับขี่ยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเราจะไปดูภายในกับคุณแบงค์เลยครับ
มาต่อกันที่ภายในนะครับ ภายในคันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Panamera Facelift แล้วจะไม่เปลี่ยนไม่ได้เลย สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยคือพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้ถอดแบบมาจากรุ่น 911 รหัสตัวถัง 992 นะครับ ส่วนออปชันภายในต่างๆเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มมาภายใน interior เป็นหนังทั้งหมดนะครับ คันนี้ตัดสีดำกับแดงนะครับ มีปั๊มโลโก้ Porsche อยู่ที่หัวหมอนด้วยนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ มี Lane Change Assist แล้วก็เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose มีกล้องรอบคัน Surround View ให้ 360 องศาเลยนะครับ ออปชันภายในที่เหลือเนี่ยจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light 7 สีนะครับ รอบห้องโดยสารเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Panamera Facelift ตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรถยนต์นำเข้ารุ่นใดๆนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ B Autohaus ครับผม
หรือท่านใดที่มีคำถามหรืออยากให้เรารีวิวรถรุ่นอื่นๆ ส่งข้อความมาหาเราได้ที่ B Autohaus Facebook IG Line @ แล้ววันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ